นี่ค่ะ ลิ้นหมูแล้วก็ เอ็นหมูตุ๋นยาจีนค่ะ ค่ะ ตุ๋นเครื่องยาจีน เปื่อยดีแล้วค่ะ จะทำเป็นหม้อไฟก็อร่อยค่ะ จะราดข้าวสวยร้อนๆก็อร่อย ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย ดูสิคะ เปื่อยมากเลย นี่ค่ะ น่ากินไหมเอ่ย นี่ค่ะ ลิ้นหมู จูนจะกินเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นเส้นหมี่ค่ะ เปื่อยดีมาก นี่เลยค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ จูนมากอกแล้วค่ะ มื้อนี้จูนอยากกินแบบนี้ค่ะ นี่แหละค่ะที่จูนซื้อลิ้นหมูแล้วก็เอ็นเนาะค่ะ มาตุ๋นค่ะ แล้วก็กินเป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะ สิกินเป็นซุปกับข้าวฮ้อนๆก็แซ่บค่ะ มาค่ะพี่น้อง บ่าย 3 โมงครึ่ง บ่าย 3 โมงครึ่งมากินนำกันค่ะ The time now 3 p.m. 30 minutes. I'm going to have stew pork tongue and pork tendon noodle soup. Come and join with me. Come, come. <laughs> Noodle soup, yes. <laughs> มาพี่น้องจูนปรุงแล้วเนาะค่ะเนาะ บ่ปรุงอีกแล้วค่ะ นั่นแล้ว โอ้ย ปรุงคือเก่าอะค่ะ จูน ตักใส่หลายค่ะพี่น้องมึงเนี่ย มาค่ะ บัดทีนี้ มาดามจะกินแล้ว จูนสิกินกับกะปิ ถั่วงอกอยู่ในนี่ก็มี คำ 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 มึง มาค่ะ <coughs> ขอข้าวสวยร้อนๆ จูนมีอยู่ค่ะข้าวสวย แต่มื้อนี้จูนอยากกินกับบักพริก พอบักพริกจูนมันใกล้สิเสีย จูนสิได้เอาเข้าตู้เย็นไว้แล้วค่ะ เอาเข้าช่องแข็ง จูนก็เลยสิกินค่ะ มาค่ะทีเนี้ย <laughs> ระโยงระยางตามเคย เอามาซื่อๆเพื่อ นี่นี่มีแล้ว แซ่บเนาะ เป็นเทื่อแรกที่จูนกินเลือดหมู เอ้ย ลิ้นหมูค่ะ ตุ๋นลิ้นหมู ตุ๋นเครื่องยาจีนค่ะ หอม มื้อนี้20 องศาค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ครอบครัวอื่น เพิ่นก็กินอาหารเที่ยงเหมือนกันค่ะ เด็กๆพากันกินแล้ว มื้อนี้วันจันทร์เนาะค่ะ ไปหับเด็กน้อยมากินข้าวเที่ยง วันพฤหัสเขาจังสิมาอยู่นำค่ะ ลิ้นหมู นิ่มมาก อันนี้กะหล่ำซอยค่ะ อร่อย อร่อย ใบผักขมฝรั่ง สปินัช เอาใส่แทนผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งคือนานมากแถวบุด้านจีนก็ได้ <laughs> ปีนี้จุนไม่ได้กินผักบุ้งอยู่ร้านจีนอยู่จ้ะ คงสิบ่โดนหรอก อากาศเริ่มดี ผักอาจสิปลูกได้ดี อันอยู่ในนี่จุนก็ใส่บักพริกป่นค่ะ ทั้งบักพริกป่นทั้งบักพริกสดนี่แหละ มื้ออื่นใส่แฟนจูนลองชิมค่ะ แต่มื้อแลงนี่สงสัยคันนางไปส่งลูกกลับมาแล้วนางสิกินอัน สเต็กเนื้อแน่นอน <laughs> เพราะนางซื้อสเต็กมาไว้ โอ้ย กินแซ่บๆก็อุปสรรคหลาย ต้มแซ่บเอ็นหมูเนาะค่ะเนาะอ่ะคิดอย่างอื่นแล้วจูนก็ได้ <laughs> ของคนมากินพี่น้อง จูนนึกแต่เมนูกินได้จ้ะ <laughs> จูนสั่ง อิหยังก็เขาเอิ้น ปลารสไหมค่ะ จากคนไทยที่อยู่ภาคตะวันออกนะคะภาคใต้สนอกอลิกันเต้เอ้ยมาลากา ของบ่ในเขาแต่ว่าจูนสั่งอย่างอื่นนำค่ะ จูนจองปลารสไป4แพ็ค แต่มื้อนี้เขาส่งอัน บักหอยเชอรี่2แพ็ค แล้วก็กุ้งสดกุ้งฝอยไหมค่ะ2แพ็ค แล้วก็ อีกระปูแป้นจูนสั่งไป4แพ็คมันมีเหลือ3แพ็คจูนก็เลยเอามาหมด รวมค่าส่งนำก็52ยูโร แฟนจูนจูนให้แฟนโอนให้ แฟนจูนว่าเธอสั่งแต่อาหารมากินเนาะ จะให้อ้วนเด้อนางว่าจั่งซี้ สั่งมาเนาะค่ะเจ้าของก็กินนำกันนั่นล่ะ อย่างไส้กรอกสิจูนสั่งมาเพื่อแฟนจูนค่ะ ไส้อั่วจั่งซี้ จูนสั่งมาเพื่อลาว เริ่มเอาฮ้อนค่ะ พี่น้องคะแป๊บนึงแล้วค่ะจูนขอเอาข้าวเจ้าก่อนค่ะ <laughs> อยากกินข้าวเจ้า เส้นรู้สึกสิหมดแล้วแม่จ้า จูนสิตักข้าวเจ้าใส่ นี่กินแซ่บๆพี่น้อง เอ็นเปื่อยๆข้าวเจ้า หุงวางเช้า ลิ้นหมู ที่ซื้อลิ้นหมูมาเพราะว่าจุนเพิ่งสิเคยเห็นค่ะ เขาเพิ่งเอามาขาย เมื่อนั้นพากันออกไปข้างนอก ตรงชานเมืองค่ะ ชานเมืองปามปูนา ไปซุปเปอร์ ตอนแรกจุนว่าจุนสิเอามาเฮ็ดอัน มาย่างกินค่ะลิ้นหมูตับ แล้วก็ ม้ามไหมค่ะ ไม่ใช่สิเสี่ยงจีไหมจ๊ะ จุนว่าจะมาย่าง คิดไปคิดมาอุ้ยตุ๋นกินดีกว่า เพราะว่าเทื่อแรกในการเฮ็ดกินตุ๋นดีกว่ามันมีเครื่องเทศ มันจังสิหอมจนว่า อยากดีสุดๆให้ลูกชายแฟน เฮ็ดการบ้านแล้วกันค่ะ พาเด็กน้อยออกไปย่างเลยข้างนอก สวนสาธารณะนี่คนเต็มเลยล่ะค่ะอากาศมันดี โดยเฉพาะวัยรุ่น เป็นแหล่งพบปะ บาร์สิสั่งบ่ให้เปิดข้างในอีกแล้วจ้ะ ให้นั่งได้แต่ข้างนอก ยอดคนติดเชื้อเพิ่ม พุ่นละจูนว่าจนกว่าคนสิได้รับวัคซีนทั่วถึงพุ่นละจ้ะ พ่อแม่แฟนจูนพ่อได้รับอยู่ได้จ้ะพ่อแม่ของแฟน ตามคิว แต่ว่า หมู่ของแฟน ได้รับแล้วจ้ะ เพราะเขาเฮ็ดงานอยู่หม่องผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ไหมคะเรสเดนไหมคะ ถ้าบ้านเราก็ อหย่างก็ บ้านพักคนชราแม่จ้ะนั่นแหละเขาเฮ็ดงานแบบนั้นค่ะ เขา บุคลากรทางการแพทย์น่ะได้รับไปแล้วค่ะหมู่แฟนจูน อร่อย กินบ่หมดก็ไปกินมื้อแลง เห็นแดดๆแบบนี้ตกยามมื้อแลงก็อากาศเย็นอยู่เด้ค่ะแต่บ่ถือว่าหนาวแต่ว่าคือเย็นสบายค่ะแต่ช่วงนี้ร้อน <laughs> รู้สึกร้อนเลยโอเคเนาะจ้าเดี๋ยวคลิปหน้าจะพ้อกันใหม่ค่ะคลิปนี้จึงขอลาไปก่อนจ้ะบ๊ายบายค่ะ